นี่ก็ วัดทองประดิษฐ์นะฮะที่อำเภอสองพี่น้อง เห็นไกลๆนั่นก็ซุ้มยักษ์นะฮะแล้วก็นี่เป็นโบสถ์ ใหม่ฮะวัดทองประดิษฐ์อันนี้โบสถ์เก่า วันนี้มาวรทัศน์ก็มาสวดปาฏิโมกข์ที่นี่ครับวัดทองประดิษฐ์ ผมเองผมก็มาเป็นผู้ที่ทวนปาฏิโมกข์ แล้วผมกลับไปสวดวัดป่าเลไล นี่ก็นี่ฮะเขาว่าปรับพื้นที่ฮะ ธรรมดาตรงนี้เป็นศาลาแล้วก็ย้ายศาลา ย้ายศาลานี่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ กระเทิบมานะเนี่ยกระดี่มากระเทิบไปนี่ครับตอนนี้ก็ทำที่ถมที่สูงขึ้นมาครับ จากที่ตามถมสูงขึ้นมา ก็คงจะให้เป็นที่จอดรถละเวลาที่มีญาติโยมสาธุชนมาทอดพระป่าทอดกฐินอะไรก็เนี่ยจะได้ว่างโล่ง ย้ายให้ที่ศาลามานี่ครับนี่ ก็เป็นวิหาร หลวงพ่อสุโขทัย นี่ ศาลา นี่ศาลานี่น่าจะหลายสิบปีครับ60 ปีขึ้นไปครับศาลาเก้าศาลาไม้เก้า ของวัดทองประดิษฐ์นะครับ นี่